จังสี่ในแม่จังสมมาเบิ่งคอนเสิร์ตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ ขอเสียงขอเสียง ขอเสียงคนตดเหม็นหน่อยเร็ว บอกแล้วอย่ากินตำบักหุ่งเยอะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รายงานเนี่ยรายงานตัวครับพี่น้องครับพี่น้องทางอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาครับพี่น้องกราบนมัสการพระคุณท่านที่กำลังอยู่ในกุฏนะครับผมเมื่อนี้ทางพี่น้องอำเภอคงมาให้กำลังใจอย่างอุ่นหนาฝาคังกับพี่น้องเคยมาอำเภอคงเทื่อนึงคือบ่ตัวเกี่ยวมิวสิกนี่แต่สมัยตอกไม่ไม่ตอกไข่ไม่ไม่เออตอกไปตอกมากกับนี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวจะมีลา